สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub อายุน้อยร้อยล้าน สองพันยี่สิบสอง ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ทศวรรษที่ สอง เรายังคงมุ่งมั่นออกเดินทางทุกทิศทั่วไทย สร้างรายได้ สร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ อายุน้อยร้อยล้านออนทัวร์ทั่วไทยสัปดาห์นี้ครับ พาทุกคนเดินทางกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร มายังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อตอกย้ำกับความสำเร็จที่ว่า อุตสาหกรรมความงามและสุขภาพในไทย แบรนด์คนไทยดีไหม และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนหลายร้อยคนจากหลายแสนครอบครัวได้จริงหรือเปล่า ตอกย้ำสิ่งนี้ด้วยเศรษฐีเชียงใหม่เจ้าของรางวัล Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง ตัวอย่าง ซี อี โอ ต้นแบบแห่งปี สองพันยี่สิบสอง Masterpiece Influential ซี อี โอ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง อดีตเด็กดอยเต่า เจ้าของแบรนด์สุขภาพร้อยล้าน จากเดิม สอง ปีที่แล้วยอดร้อยล้าน ปีนี้ตั้งใจปิดยอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ สามร้อย ล้านบาท แปลงโฉมออฟฟิศใหม่ โกดังใหม่ ลงทุนกว่าร้อยล้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้าน The Special นะครับ เราเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เพื่อมาตอกย้ำว่ารางวัล ที เอช บี เอ ครับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ครับ เพื่อจะบอกว่าธุรกิจ Health and Beauty ของประเทศไทยครับ สุขภาพและความงามมีคนเก่งๆอยู่มากมายครับ และวันนี้ครับจะพามาพบกับเจ้าของแบรนด์ครับ ที่ก่อตั้งนะฮะจากเด็กดอย สู่แบรนด์อันดับชั้นนำของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ทีมงานเชียงใหม่ แบรนด์เชียงใหม่ ออฟฟิศอยู่เชียงใหม่ แต่มีลูกค้าไปทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ เธอคือเจ้าของรางวัล The Masterpiece of Influential ซี อี โอ ครับ หรือ ซี อี โอ ต้นแบบซึ่งสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับแบรนด์สุขภาพและความงามนะครับ เราเจอเธอเมื่อหลายปีที่แล้วครับ ยอดขายเธอประมาณ หนึ่งร้อย ล้านครับ แต่ปีนี้ นาไทยแลนด์ตั้งเป้าไว้ที่ สามร้อย ล้านบาทครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของแบรนด์คนเก่งของเราครับ คุณเกรซเจ้าของแบรนด์ นาไทยแลนด์ครับ คุณเกรซสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
โอ้โห เดี๋ยวปิดประตูให้นะครับแม
ขอบคุณค่ะ
่ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาที่เชียงใหม่นะครับ เจ้าของแบรนด์ นาไทยแลนด์ คุณเกรซสวัสดีอีกทีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก้องทักทายอีกทีค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะครับ กับรางวัล ที เอช วี ของเราด้วย มาครั้งนี้สวยกว่าเดิมนะครับ
ขอบคุณค่
อ่ ต้องถามว่ารู้สึกไงบ้างครับ กับการที่เป็น ซี อี โอ ผู้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้ธุรกิจ Health and Beauty ของเรา
เมื่อก่อนเนี่ยคนสงสัยมากเลยว่าคนที่จะขึ้นไปรับรางวัลเนี่ย ซี อี โอ เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ครับ
เพราะวันนี้นะคะที่ตัวเองได้ขึ้นมารับต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ตื้นตันใจมาก
ครับ
มันเหมือนเป็นรางวัลที่สะท้อนความตั้งใจว่าที่ผ่านมาเราทำมาถูกทางแล้วในฐานะ ซี อี โอ
ครับ
ซี อี โอ ทั้งต้องคอยแก้ปัญหา ซี อี โอ ต้องตัดสินใจ
ครับ
ที่สำคัญต้องทำให้ตัวเองและก็แบรนด์ทุกคนนะคะมีชื่อเสียงและทุกทุกอย่างดีขึ้นไปพร้อมๆกัน
ครับ
ถามความรู้สึกหน่อยนะตื่นเต้นมาก
เออ โอ้ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ให้เกียรติกับเวทีของเรา
และก็ขอบคุณทางรายการอายุน้อยร้อยล้านมากๆนะคะ ที่มองเห็นศักยภาพของเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่ง
ครับ
เด็กเชียงใหม่คนหนึ่งได้ขึ้นแท่นไปอยู่ในเวทีอันทรงเกียรตินี้
ครับ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะพี่ก้อง
โอ้ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่และนี่นะฮะคือเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาเชียงใหม่นะครับ หลายๆคนฮะจะรู้จักกับแบรนด์ NA THAILAND มากยิ่งขึ้น ต้องถามครับ NA THAILAND คือแบรนด์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
นาไทยแลนด์นะคะ คือแบรนด์ของตัวแทนคนรุ่นใหม่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพด้วยนวัตกรรมที่ดีขึ้นอย่างแตกต่างภายใต้ราคาที่คนไทยจับต้องได้ค่ะ
ครับ และสำคัญที่สุดทุกอย่างเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ มีอะไรอยู่ที่เชียงใหม่บ้างครับ
คนเชียงใหม่เจ้าของเชียงใหม่นะคะทีมงานเชียงใหม่และลูกค้าเชียงใหม่ก็น่ารักจริงๆต้องบอกว่าลูกค้าเราจริงๆอะทั่วประเทศ
ครับ
ผ่านทางแพลตฟอร์มของรูปแบบออนไลน์
ครับ
worldwide ไปทั่วโลกมากยิ่งขึ้น
ครับ ตอนนี้ NA THAILAND ครับ ยอดขายปีนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่ครับ
ปีนี้นะคะคาดว่าตั้งใจว่าเราจะสามารถปิดได้ที่สามร้อยล้านค่ะ
สามร้อยล้านบาท ตอนนี้มีตัวแทนทั้งหมดกี่คนครับ
ตอนนี้นะคะเรามีตัวแทนที่เป็น partner หลักอยู่ที่ สิบห้า คน และมีตัวแทนรายย่อยนะคะทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่าคน เป็นแบรนด์ที่เราสนับสนุนความฝันของลูกค้าก่อน
ครับ
ให้ลูกค้ามีความสุขก่อนนะคะ พนักงานองค์กรดีขึ้น และชีวิตของคุณภาพของตัวแทนจะดีขึ้นตาม
ครับ และตอนนี้ฮะมีลูกค้าอยู่ประมาณกี่คน ขายของไปปีละกี่ชิ้นครับ
ปีนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเดอะนาเราก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเจ็ด
ครับ
ที่เกตทำในเรื่องของธุรกิจสุขภาพและก็ความงาม
ครับ
ตอนนี้เดอะนาเราเนี่ยแบรนด์เล็กๆแบรนด์ของคนเชียงใหม่นะคะมีโอกาสได้ดูแลลูกค้าคนไทยมากกว่า สิบ ล้านครอบครัว
ครับ
สินค้าของเราต้องบอกว่าความน่าสนใจคือเดอะนาเราเนี่ยเรามีคอของสินค้าที่สามารถทำการตลาดหรือว่าอยู่คู่กับสินค้าได้นาน ห้า หก เจ็ด ปี
ครับ
ยาวขึ้นไป
โอ้โห งั้นวันนี้จะพาเราไปเที่ยวไหนบ้างครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเกดมากที่สุดและเกดเชื่อว่านักธุรกิจสตาร์ทอัพหลายคนก็ชอบที่เที่ยวนี้เป็นที่ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแต่งตัวแบบนี้พาไปคาเฟ่ดีไหมคะ
เออ อ๋อ
อืมไม่เราจะพาทุกคนไปที่วัดป่าแดดค่ะ
ครับ ศรัทธามา
ศรัทธามาเราเชื่อในสติมาปัญญาเกิดการตัดสินใจทำธุรกิจก็จะบังเกิดผลไม่ละโมบค่ะ
โอ้ สาธุครับ ไปครับ
ไปค่ะ
และที่แห่งนี้คือ
นี่แหละค่ะที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ที่เกดบอกกับพี่ก้องเมื่อกี้นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจหรือว่าเราต้องการกำลังใจ เราก็จะเข้ามาที่ที่นี่
ครับไป
เดี๋ยววันนี้เกดพาพี่ก้องขึ้นไปไหว้พระก่อนเลย
ครับ
ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
มีอายุประมาณ สองร้อยยี่สิบ ปี
โอ้
อ่าแล้วก็มีจิตรกรรมนะคะสไตล์ล้านนาเลย
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเลยค่ะ
ครับ
ภวะอภิวาทานสีริสนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ฉะนั้นความรวยเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาไม่ปรารถนาเนาะแต่ถ้าเกิดได้มาด้วยความสุจริตธรรม ได้มาด้วยความชอบธรรมเงินนั้นก็จะมีความภาคภูมิใจ เป็นที่สุดเนาะ
อ๋อ ขอบคุณคุณเกรซมากๆเลยครับ รู้สึกว่า
ยินดีค่ะพี่ก้อง
ได้ได้แรงใจแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนี้นะครับ ให้กับทุกๆคนที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับ รู้สึกดีมากเลยครับคุณเกรซ
รู้สึกดีเหมือนกันค่ะพี่ก้องมีหลาย ๆ ส่วนที่เตือนทางสติของเรา จริง ๆ พระท่านก็บอกเนาะเหมือนว่าเขาประทานทุกอย่างให้เราไม่ได้ ถ้าเราไม่ลงมือทำเอง
ครับผมนี่อย่างที่คุณเกรซบอกเชียงใหม่มีครบทุกอย่างจริงๆเลย
ค่ะ
มีวัฒนธรรม มีอาหารอร่อยที่สำคัญฮะเป็นเมืองของนักธุรกิจรุ่นใหม่ด้วย
ใช่แล้วค่ะ เป็นเมืองของสตาร์ทอัพนักธุรกิจรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ
กลมกล่อมมากในจังหวัดเชียงใหม่
ฮะและต่อไปนี้จะเป็นเรื่องของโหมดธุรกิจแล้ว
ค่ะ
ทราบมาว่า NA THAILAND ออฟฟิศใหม่ยังกับซิลิคอนวัลเลย์จริงหรือไม่เพียงไรครับ
อืมเดี๋ยวเราต้องไปชมกันค่ะพี่ก้อง
เพราะฉะนั้นแล้วจะได้ไปเที่ยวออฟฟิศใหม่นะครับของ NA THAILAND และจะได้มุมมองการทำธุรกิจของ ซี อี โอ รุ่นใหม่ของเราด้วย
ได้เลยค่ะพี่ก้อง
ออฟฟิศใหม่ล่าสุด NA Thailand
ค่ะพี่ค่ะ
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้า
<laughs> อยาก
ยินดีต้อนรับทุกคนสู่เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้า โอ้โห สวยกว่าออฟฟิศเดิมอีก
Move up ขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ เป็นไงครับ อยากให้ที่นี่เป็นยังไงครับ
อยากให้ที่นี่เป็นศูนย์เหมือนเดนา e-community ค่ะ บนพื้นที่ สาม ไร่ที่เรากำลังจะขยายรองรับกับการเติบโตในอนาคต
ครับ จะมีอะไรอยู่ที่ community นี้บ้างครับ
มีทั้งศูนย์การเรียนรู้ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบการทำงานยุคดิจิทัลสมัยใหม่ ทั้งระบบการทำงานรูปแบบออนไลน์ ระบบต่างๆที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะ
โอ้โห ข้างหลังติดภูเขาวิวดี
ติดภูเขาวิวดีอยู่ใกล้น้ำและที่สำคัญอยู่ใกล้แหล่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ครับ ครับ วัดป่าแดกของเรา
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ ขอให้ออฟฟิศแห่งนี้นะครับ เป็นที่ผลิตสินค้าดีๆให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ฮะงั้นย้ำอีกทีนะครับ ปีนี้ สองห้าหกห้า ตั้งเป้ากี่กล่องยอดขายเท่าไหร่ครับ
ปีนี้นะคะที่เราตั้งใจไว้นะคะ คาดว่าเราจะปิดได้อยู่ที่ สามร้อย ล้านค่ะ
สามร้อยล้านบาท เรามีสินค้าอะไรสำหรับปีนี้และอะไรคือตัวฮอตฮิตในปีที่ผ่านมาที่ทำให้เราสามารถพิชิต
อืม
ซี อี โอ ผู้สร้างแรงกระเพื่อมให้กับธุรกิจ Healthcare Skincare ครับ
จริงๆ หนูจะเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่เราไม่ได้เจอกันมา สอง ปี เป็นช่วงที่หนักมากสำหรับคนทำธุรกิจในรูปแบบของเกรซ มันมีการปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องพฤติกรรมของลูกค้าเยอะมากเลยค่ะพี่ก้องและมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแพลตฟอร์มหนักมากสำหรับเดนา
อืม ครับ
พฤติกรรมลูกค้าหลากหลายแพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้น เกรซอยู่ในยุคที่ตั้งแต่ลูกค้าเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากเล่นไฮไฟมา Facebook มาที่เว็บไซต์ มาที่ Marketplace แต่ตอนนี้พฤติกรรมของลูกค้ามีความหลากหลาย มีคลิปวิดีโอสั้น ไป Reel ไป TikTok
และแพลตฟอร์มที่นาบุกนี่มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยค่ะต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกเลยก็ยังเป็นที่ Facebook แต่อันดับที่เราเทรนแล้วก็เตรียมมา สอง ปีแล้วก็คือช่องทางผ่านทางระบบ TikTok และก็ระบบที่สำคัญนี่คือระบบเว็บไซต์
ครับ
เราเริ่มจะกลับขมวดมาที่เว็บหลักของตัวเอง
ครับ
ให้ลูกค้าได้เข้ามาใช้บริการนะคะ เหมือนการช้อปปิ้งผ่านทางระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น
ครับ ตอนนี้อยากจะเรียนรู้แล้วครับ งั้นสินค้าอะไรครับ ที่เกี่ยวกับสุขภาพที่ขายดีๆของ NA THAILAND บ้างครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาพี่ก้องชมค่ะสินค้าตัวนี้ค่ะพี่ก้อง
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ผลิตนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ตัวนี้เกตใช้เวลาในการกว่าจะพัฒนาสูตรร่วมกับ Japanese University ใช้เวลาร่วมกันถึง สาม ปี
สามปี
สาม ปีหนูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยในฐานะผู้ประกอบการนะมีท้อใจ
ครับ ครับ
ไอเนี่ยหนูบินไปหาเขาที่โรงงานครั้งแรก แล้วหนูชิมปุ๊บ หนูคิดเลยว่าหนูต้องเอากลับมานำเข้ามาให้คนไทยได้ได้
ครับ มันทำไมครับถึงชิมปุ๊บรู้สึกว่าคนไทยต้องได้ชิม
หนึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบ texture ถ้าย้อนกลับไปไทยใครบอกว่ารูปแบบเยลลี่ ย้อนกลับไป สามสี่ ปีที่แล้วไม่ค่อยมีคนทำนะคะ
ครับ
แล้วก็รสชาติ texture มันหาที่ไหนไม่ได้ ส สอง มันเป็นงานวิจัยร่วมกับ Japanese ที่เขาค้นคว้าแหล่งตัวโปรไบโอติก เป็นแหล่งที่แบบว่าโรงงานผลิตของเขาเฉพาะด้านโดยเฉพาะเลย
ครับ ขายไปแล้วกี่กล่องครับ
หนูสามารถทำตัวนี้ทลายทะลุยอดของโดนาก็คือ หนึ่งล้านกล่อง
หนึ่งล้านกล่อง
ค่ะ
ภายในหนึ่งปี
ภายในหนึ่งปี
แล้วปีนี้จะเอากี่กล่องครับ
เพิ่มอีกเดิมนิดนึงล้านสองล้านสาม
ฮะ หนึ่งล้านสามแสนกล่อง
ใช่ พี่ก้องคะตัวนี้ในฐานะของคนไทยหนูรู้สึกภูมิใจมากๆ
ครับ
เพราะว่า เดอะนาโปรบาลานซ์เจลลี่เนี่ยเข้าไปคว้าชิงรางวัลระดับโลกที่ประเทศเบลเยียมได้
ครับ
รางวัลนี้นะคะเขาบอกว่าคณะกรรมการบอกว่ามี สามพัน กว่ารายการทั่วโลกที่เขาส่งมาประกวด
ครับ
มีคณะกรรมการถึง แปดสิบ ท่านในการตัดสิน
เออ
และก็เราในฐานะแบรนด์เล็กๆ แบรนด์คนไทยคนนี้ก็สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้
โอ้โห เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเราคนไทยเลยนะครับ ในเวทีระดับโลก
ค่ะ ใช่ หนูรู้สึกแบบว่า เอ้ย เหมือนที่หนูบอก เราได้รางวัล Masterpiece of Influential of ซี อี โอ แล้ว ในฐานะ Product เราก็ยังขึ้นแท่นส่งผลิตภัณฑ์ของเราไปในเวทีระดับโลกได้
โอ้โห ภูมิใจจริงๆครับ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
อันนี้โปรบาลานซ์ต่อไปครับที่ขายดี
ต่อไปค่ะ ยังเป็นหมวดในเรื่องของรูปร่างนะคะ ตัวนี้ก็คือ Multi Visoy Isolate นะคะ ซึ่งนำเข้าจากประเทศเกาหลีตัวนี้ก็ขึ้นชื่อเลย
ๆ ครับ ครับ
ไปได้รับรางวัลนะคะ Cosmo Index นะคะ ที่ประเทศเกาหลี
อ๋อ
อ่า ตรงนี้เลยค่ะ มีโลโก้ติดเลย
อัน อันยองเซโยเลย
อันยองเซโย ตัวนี้ผลิตนะคะ นำเข้าจากประเทศเกาหลีทุกอย่างเลย มันจะเป็น blue protein ที่หา
ครับ
texture ได้น้อยมากๆในท้องตลาด ทำเอาไว้ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องต้องการเติมเต็มในเรื่องโปรตีน lean ไขมันดูแลรูปร่างค่ะ
อ๋อ น่าจะหุ่นดีแบบนี้
อ่า หุ่นดีแบบนี้เป็นสายที่แบบว่าดื่มแล้วทานแล้วไม่รู้สึกผิดค่ะ
อ่า ขายไปแล้วกี่กล่องครับ
ตัวนี้นะคะ ยอดขายประมาณ ห้าแสน กล่องค่ะ
ห้าแสนกล่อง
ตลอดระยะเวลาที่เปิดตัวมาค่ะ
ปีนี้เอากี่กล่องดีครับ
ปีนี้หนูขอเท่าเดิมก็ได้ค่ะเอ
ครับ อ๋อครับผม
อค่ะ
อ่า นี่คือ
ส่วนตัวอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ The Best ของ The Nine อยู่แล้ว ก็คือผลิตภัณฑ์วิตามินกินเก่งนะคะสำหรับคนที่เบื่ออาหาร
ครับ อืม
ส่วนตัวนี้นะคะเข้ามาในช่วงสถานการณ์โควิด
ครับ
อ่าตรงนี้ก็คือวิตามินนะคะ ด็อกเตอร์เอวี่คอลลาแอคอยู่ในหมวดของผิวพรรณดูแลรูปร่าง
ครับ อืม
ตัวนี้ค่ะเราก็มีการร่วมกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ดูในเรื่องของปัญหาผิว ปัญหาสิว และช่วงนี้มันเหมาะมากๆก็คือเวลาที่เราออกข้างนอกอะนะคะ แล้วก็สถานการณ์โควิดที่เราไม่กล้าเข้าห้างหรือว่าปรึกษาคุณหมอ ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยทางลัดที่เร่งด่วน ในหมวดของผิว บูสต์ผิวเราให้มันดูเปล่งปลั่ง ลดสิวลดความมันยิ่งอากาศเราร้อน
เออ
ตัวนี้ก็เข้าช่วย
อ่า
แต่สิ่งสำคัญก็คือเป็นวิตามินที่ดูแลโดยแพทย์ค่ะ
ครับ
สำหรับเดือนหน้าของเรานะคะ พี่ก้องก็ยังมีสินค้าผลิตภัณฑ์น้องใหม่อื่นๆที่จะออกมา หนูยัง believe ในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร
ครับ
หนูยังเชื่อว่าสุขภาพเราดีเริ่มต้นที่ลำไส้เราดี เราก็จะมีตัวอื่นๆที่ออกมาควบคู่กับเดอะนาโปรบาลานน้องใหม่ของเราชื่อเดอะนาโปรทเลสค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการระบบย่อย คนปัจจุบันมีปัญหาในเรื่องระบบย่อยหนักมากเพราะพฤติกรรมกินเร็วเอ่ยทานอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ ตัวนี้ก็เลยออกมาตอบโจทย์ในระบบทางเดินอาหาร system ในเรื่องของระบบร่างกายให้เต็มสมบูรณ์แบบมากขึ้น
โอ้มีมากมายเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของพวกเราคนไทยจริงๆครับงั้น
ใช่ ภายใต้สโลแกนเดอะนาความดูดีที่วัดได้ค่ะ
ครับ ความดูดีที่วัดได้งั้นต้องเรียนถามครับมันเป้าหมายในการออกสินค้าต่อต่อไปของ THE NA THAILAND เนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรด้วยหลักการอะไรครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เกรซจะออกผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย เนื่องจากเกรซมีทีมของเรานะคะ จากเดิมที่เราอยู่ออฟฟิศเดิม เราจะมีทีมแอดมิน ซี อาร์ เอ็ม หรือว่า Graphic Design แต่ว่า ปัจจุบันนี้เรามีทีม Data Analytics นะคะ แล้วก็ User Experience ในการออกแบบรูปแบบประสบการณ์ของลูกค้า หลายๆ ครั้งเนี่ยเราจะเกิดจากการฟังเสียงลูกค้าก่อน
ครับ
ที่ไหนมีปัญหาที่นั่นจะมีเดอะนา และอะไรที่คนทำได้ยังไม่ดีพอ อะไรที่เดอะนาสามารถเติมเต็มได้ ตรงนั้นล่ะค่ะ จะเป็นในส่วน เราวางไทม์ไลน์สินค้าก็ขึ้นอยู่กับ Data ข้อมูลที่เราได้เก็บไว้ว่าลูกค้าต้องการให้เราแก้ไขปัญหาเรื่องอะไร
โอ้โหสมแล้วจริงๆครับที่พาแบรนด์ของคนไทยไประดับโลกจริงๆครับวันนี้ได้เรียนรู้สินค้าของ NA THAILAND แล้วขอเดินเที่ยวออฟฟิศได้ไหมครับข้างหน้าสวยๆมาแล้วเดินไปจะเจออะไรตรงชั้นนี้บ้างครับ
ได้เลยค่ะพี่ก้อง
สิ่งที่สร้างกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีที่สุด คือการได้ทำในสิ่งที่ตัวเราภาคภูมิใจ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก กว่าที่คุณเกรซจะประสบความสำเร็จแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เส้นทางชีวิตของเธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปฟังเธอกันต่อเลยครับ
และอยู่ช่วงสำคัญครับของอายุน้อยล้าน The Special ครับ ที เอช บี เอ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ครับกับ ซี อี โอ คนเก่งของเราครับ The NA Thailand นะครับต้องขอเรียนถามครับจริงๆแล้วธุรกิจ Health and Beauty เนี่ยของเมืองไทยจริงๆแล้วยังพอให้คนรุ่นใหม่ครับมีช่องว่างให้พวกเราเติบโตด้วยกันไหมครับ
เกรซว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้องๆทุกคนนะคะ หรือว่าเรียกว่าตัวเองเป็นรุ่นพี่แล้วกันเนาะแนะนำคนอื่นค่ะ
ครับ
ก็เราต้องมองเห็นช่องว่างก่อนว่าตรงจุดไหนบ้างที่เราอยากจะเข้าไป ข้อหลักที่น้องๆทุกคนควรจะให้ความสำคัญหนึ่งเรื่องลูกค้า ลูกค้ายังมี market cap อยู่ไหม มีไซส์ตลาดอยู่ขนาดไหน สอง คือเรื่องผลิตภัณฑ์
ครับ
สำคัญที่สุดผลิตภัณฑ์ต้องตอบโจทย์ ตอบโจทย์ในแง่ทั้งความปลอดภัย และในแง่ผลลัพธ์ที่แบรนด์ได้เอ่ยออกไป ยังอุตสาหกรรมในเรื่องของธุรกิจและอาหารเสริมยังน่าลงทุนอยู่ไหม ถ้าเรามองเห็นไซส์ตลาด มองเห็นความต้องการของลูกค้า และเราสร้าง demand เกิดขึ้นมาได้ ธุรกิจนี้ก็ยังเป็นธุรกิจที่น่าลงทุน
และสำหรับ ซี อี โอ คนเก่งของเรานะครับซึ่งรับรางวัล ที เอช บี เอ ปีนี้นะฮะ The Masterpiece of Influential ซี อี โอ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องขอเรียนถามวิสัยทัศน์ต่อไปครับสำหรับแบรนด์ The NA THAILAND ครับเหตุผลใดถึงทำให้แบรนด์ The NA THAILAND สำเร็จถึงทุกวันนี้ครับ
องค์ประกอบหลักๆเลยที่เดอะนาสำเร็จขึ้นนะคะ โตขึ้นจาก สอง ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีองค์ประกอบหลายเรื่องมากด้วยกันหนึ่งเหมือนที่เกตบอกเลยกล่าวไปข้างต้นเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เดอะนาเติบโตมาหนึ่งก็คือลูกค้าแหละ
ครับ
เราต้องบอกว่าเราโตไม่ได้หรอกถ้าไม่มีลูกค้า เรามีลูกค้าที่เรามีโอกาสได้ดูแลมากกว่าหลายล้านครอบครัวมากยิ่งขึ้นขยายองค์กร สอง ก็คงจะเป็นเรื่องของ Product สินค้าที่มีความแตกต่าง
ครับ
ค่ะแตกต่างก็คือในแง่ทางในเรื่องของผลลัพธ์หรือแม้แต่ในเรื่องของ texture ของการกิน
ครับ
ข้อที่สามก็เป็นรูปแบบของการให้บริการของเดนาที่เราไม่ได้แค่เพียงซื้อมาขายไป เรายังมีบริการที่ให้พนักงานที่เนี่ยค่ะกว่า ห้าสิบ กว่าชีวิตเขาได้รู้ passion ของการดูแลลูกค้าว่าความสำเร็จของลูกค้ามาก่อนความสำเร็จของเดนาเสมอ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นผลลัพธ์ของลูกค้าอันดับหนึ่งสำหรับเราแล้วเขายังให้คำบริการเราอะค่ะจะมี train พนักงานร่วมกับทีมแพทย์เฉพาะทางทุกครั้งที่เขาให้คำแนะนำกับลูกค้าก็จะมีความแนะนำที่ถูกต้องแม่นยำแตกต่างตามรูปแบบองค์กรสี่เสาหลักเสาสุดท้าย เดนาเราโตคนเดียวแล้ว เราก็ยังโตคนเดียวไม่ได้เรายังทำให้ partner หรือคู่ค้าของเราอะค่ะเติบโตเป็นเสาที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยระบบ
ทราบมาว่าตอนนี้หลายคนอยากจะเข้ามาเป็นตัวแทนของเดอะนาแต่ว่าไม่ได้สามารถรับทุกคนขนาดนั้น เพราะว่าเราต้องต้องการคนที่ตั้งใจจริงๆ เราให้ความสำคัญขนาดไหนครับ
เรา เกณฑ์มีความรู้สึกว่าตัวแทนณปัจจุบันนะคะย้อนไป ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วกับตัวแทนปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันละ
ครับ
หลายคนเข้ามาบนความคาดหวังที่อ่าตอนนี้ก็เริ่มอยากจะรวยไวนะคะเห็นแบบผลลัพธ์ได้ไวแต่จริงๆเกณฑ์ก็มีความรู้สึกว่าการเข้ามาทำแม้แต่ออนไลน์มันเป็นแค่แพลตฟอร์มแต่มันก็คือรูปแบบหนึ่งของธุรกิจธุรกิจก็หมายถึงมีทั้งปัญหามีทั้งอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดอะนาเราอ่ะมีเดอะนาคอลเลจต้องคัดคนจริงๆค่ะคนที่พร้อมที่เรียนรู้ที่จะทำธุรกิจมีการสอบในภาคส่วนทุกภาคเลยระวางเป็นเดลต้าเลยค่ะตั้งแต่ Product ต้องมีการ train กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญช่องทางการขายแต่ละแพลตฟอร์มก็แตกต่างกันลูกค้าต้องเรียนรู้ สาม ในเรื่อง sales script การพูดกับลูกค้าในแต่ละช่องทางก็แตกต่างกัน สี่ ระบบหลังบ้านคือระบบ ซี อาร์ เอ็ม เพราะเราไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้เพียงตัวเดียวละเราจะต้องทำให้การบริการของลูกค้าเต็ม steam มากยิ่งขึ้นห้า ก็คือวางแผนในเรื่องของระบบทั้งเรื่องของการเงินภาษีต่างๆค่ะ
ตอนนี้ครับ โอ้โหสิบกว่าปีแล้ว แล้วเป็นแบรนด์ที่บอกว่ามีความตื่นเต้นและเติบโตเสมอมาครับ สุดตอนนี้ภูมิใจกับแบรนด์ขนาดไหน
ความภูมิใจของเกสนี่คือต้องบอกว่าเนี่ยเวลาพูดกับพี่ก้องก็ยังรู้สึกยิ้มมีแววตาก็ประกายรู้สึกว่าถ้าพูดถึงเราพูดถึงลูกค้าเราหรือว่าทุกส่วนที่เกี่ยวข้องอ่ะรู้สึกว่ามันออกมาจาก inner จากใจจริงๆแววตามันจะเป็นประกายด้วยความรู้สึกของเราความตื้นตันมันเป็นคนที่เราเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์เราทำทุกอย่างที่แบบเราไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ วันหนึ่งเราไม่เคยมีภาพนี้เกิดขึ้นในหัวไม่เคยมีเลยค่ะแต่ทุกครั้งที่เรามาถึงเราก็จะขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้สติปัญญาปัญหาทำให้เรามายืนตรงจุดนี้ความภูมิใจหนูมีความภูมิใจคำโตหลายๆเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์มาตลอดระยะเวลา หลายๆ คนเข้ามาในจังหวะของการทำธุรกิจนะคะ ก็จะมองไปที่เดินทางมาหนึ่งแล้วมองไปที่เป้าหมาย ทุกคนอาจจะเห็นเกตวันนี้เป็นแบบนี้ แล้วรู้สึกว่าโอ้โหแบบมันดูเท่จังเลย มันดูแบบมีนั่นมีนี่เยอะจริงๆ แต่เบื้องหลังของเราอ่ะมันไม่มีใครรู้ว่าเออเราลำบากนะ เราต้องอดทนนะ เราต้องฝ่าฟันกับหลายเรื่องที่ เราคิดว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องมายืนในจุดนี้ ความภูมิใจของเกตต้องบอกเลยว่ามันมากมายจริงๆในวันนี้นะคะในเรื่องของวงการอาหารเสริมเนี่ยเราเชื่อว่าเดอะนาก็เป็นชื่อชื่อหนึ่งเอาอย่างนี้ละกันในแบรนด์ระดับแนวหน้าของประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่เกตอยากจะ go up move up ไปอีกก็คือในเรื่องของการกระจายสินค้าไปที่สินค้าต่างประเทศ อย่างเช่นตอนที่เราได้รับรางวัลเนี่ย Silver Award มันเป็นที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เพราะมันเป็นรางวัลระดับโลกที่ประเทศเบลเยียม ก็มีคนติดต่อมาร่วมทำผลิตภัณฑ์สินค้า มีการสัมภาษณ์มาว่า เอ้ยทำไมแบรนด์คนไทยตัวเล็กๆคนนี้ถึงไปถึงต่างประเทศได้ เกตก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจได้เห็นว่าคนคนหนึ่งที่เริ่มต้นมาจากศูนย์ เริ่มต้นมาจากสินค้า การทำธุรกิจแบกกับดิน วันนี้เราสามารถส่งสินค้าออกไปสู่ต่างประเทศได้ ด้วยความเชื่ออย่างเดียวว่าเราทำได้
ต้องเรียนถามครับ THE NA THAILAND เติบโตขนาดนี้ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณเกรซมีความภูมิใจใน THE NA THAILAND มากขนาดไหนครับ
ตอนนี้เกรู้สึกว่าเดอะนานอกจากทำให้ลูกค้าดีขึ้นแล้ว เดอะนาก็ยังสร้างคุณภาพของคนที่ดีขึ้นตาม เดอะนาเหมือนคล้ายๆเป็นแหล่งโอกาสอ่ะยกตัวอย่างยังไงบ้าง เล่าตัวอย่างของ partner เกตคนแรกนะคะ คนแรกเนี่ยชื่อน้องแต้ว แต้วเนี่ยเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์ของเกตมาก่อน ทีนี้เรามีโอกาสได้ยกหูคุยกันเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว สิ่งหนึ่งที่เกตชอบแต้วมากๆเลย ทุกครั้งเขาถามว่าพี่เกตคะ เป้าหมายของครอบครัวของเขาอ่ะเขาอยากให้ทำให้ครอบครัวของเขาดีขึ้น เดอะนาสามารถช่วยอะไรเขาได้มั่ง เวลาที่เกรซพูดหรือว่าเวลาที่เกรซบอกอะไรน้องแต้วอะแต้วก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าหลายคนนะ จะรู้สึก จริงหรือเปล่า เอ๊ะไม่จริงหรอกทำไม่ได้หรอก แต่แต้วเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่จะถามเกรซอยู่เสมอว่า พี่เกรซถ้าหนูอยากทำแบบเนี้ยหนูจะทำยังไงบ้างให้หนูไปถึง พี่เกรซวิธีอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง หนูรู้สึกว่า mindset ของเด็กคนนี้เป็นเด็กที่แบบ เขาพร้อมที่จะพยายามตัวเองตลอดเวลา วันนี้เด็กที่เป็น partner ของเกตคนนี้เขาถือว่าเป็นเด็กที่อายุ ยี่สิบ ต้นๆ ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว บ้านเขาอยู่แม่ออนนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะทำธุรกิจกับเดนามา ห้า ปี มีบ้าน สี่ หลัง
โอ้ครอบครัวเปลี่ยนแปลงจริงๆเลย
ครอบครัวเปลี่ยนแปลงจากเด็กคนนึงที่พ่อแม่เลี้ยงวัวอย่างเงี้ยค่ะ เขาสร้างความสะดวกสบายให้ครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่เกดชอบเขาและอยากเป็นหนึ่งโมเดลก็คือความพยายามของเขาที่มันมากพอ คนที่สองเลยเนี่ยน้องโม เขาทำธุรกิจกับเกดตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัย พอเขาเรียนจบเขาก็ไป ทำธุรกิจส่วนตัวเขา แล้วเขาก็โดนโกงหมดเนื้อหมดตัว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ถูกคนอื่นทำร้ายมาละ เราจะไม่เป็นอีกคนที่ทำร้ายเขา เราบอกว่าโมขึ้นมาเลย เรามาเริ่มต้นกันใหม่ เกสสอนในอาชีพที่ความรู้ที่เกสมี เพราะเรารู้สึกว่าถ้าที่อื่นทำร้ายเขาเป็นเรื่องของที่อื่น แต่สำหรับเราเราจะไม่ทำแบบนี้กับเขา วันนี้น้องโมเป็นเด็กอายุ ยี่สิบ กว่าๆเหมือนกัน ที่สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวและเลี้ยงตัวเองได้ เคสที่สามนะคะ อันนี้เป็นเคสที่เกสรู้สึกว่าประทับใจ มากๆก็ตรงที่ว่าน้องคนนี้เป็นเด็กดอยไม่มีสัญชาติ ไม่มีสัญชาติเลย เรียน ไม่มีบัตรประชาชน น้องทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยประสบความสำเร็จอยู่ระดับหนึ่ง พอเข้ามาปากับสินค้าของเดนาและเอาองค์ความรู้ของเดนาเข้ามาเสริม เขาเอาสิ่งสิ่งนี้ไปสอนให้กับเด็กบนดอยที่ไม่มีโอกาสแบบเขา วันนี้มันมีเบื้องหลังความสำเร็จของผู้คนที่อยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนที่เข้มแข็ง ทีมงานที่น่ารักทุกๆคน รวมถึงโรงงาน partner ที่ให้การสนับสนุน และคุณหมออาดีทุกๆท่านที่ถ้าไม่สุดจริงจะไม่กล้าปล่อยสินค้าในนามเดอนาเด็ดขาดเกเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ THE NA THAILAND ของเราจะไปต่อก็คือ เราตั้งใจเหมือนวันแรกเริ่มที่เราเริ่มต้นธุรกิจเลยค่ะว่าเราอยากฟังเสียงลูกค้า เพื่อตอบสนองความพึงพอใจให้มากที่สุด เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จของลูกค้ามาก่อนความสำเร็จของ THE NA THAILAND ก่อนเสมอ มันเหมือนว่าถ้าวันนี้ถามว่าเดอนาคืออะไร เกดยังบอกว่าความภูมิใจเดอนาสำหรับเกดมันคือการส่งต่อโอกาส โอกาสให้กับคนมากมาย หลายคนเห็นเกดวันนี้ทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยอยากเป็นแบบพี่จัง อยากเป็นเหมือนเกดจังทำไมทำยังไงให้ประสบความสำเร็จทำไมทำยังไงให้ตัวเองแบบมันมีที่อย่างที่ภาพเห็นอะแต่หลายๆคนอาจจะลืมไปในส่วนว่าเกดแลกอะไรกับมันมาบ้าง เกดทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ สิบเจ็ด ปี เกดทำทุกวัน เกดแลกเวลานอน เวลาเที่ยวแลกตลอดเลย เวลาใครถามเกดก็เลยเกดเลยมีความรู้สึกว่าทุกคนทำได้ ทุกคนทำได้เหมือนเกดนี่แหละ และอาจจะทำได้ดีกว่าเกดด้วยซ้ำไป อันนี้เราไม่ได้พูดปากหวานนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเขามีโอกาสที่จะทำได้ เพราะสิ่งที่เกดทำอ่ะ ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลย เกดเพียงแค่ทำมากกว่าคนทั่วไปเขาอยากจะทำ เกดอยากให้เรื่องราวของน้องๆทุกๆคนที่เข้ามาจากคนที่เริ่มต้นจากคนไม่ได้มีอะไร แต่เขาพยายามอย่างมากพอ วันนี้ทุกอย่างมันก็เลยออกดอกออกผล เพราะสิ่งที่เขาพยายามค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าถ้าใครกำลังมองหาโอกาสในชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและครอบครัว THE NA THAILAND มีโอกาสให้
มีโอกาสให้กับคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงและพร้อมจะพัฒนาตัวเองค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฮะสำหรับคุณเกรซเองเป้าหมายต่อไปที่จะพา THE NA THAILAND ไปให้ถึงคืออะไรครับ
ถ้าเป็นเรื่องของวิตามินอาหารเสริมเนี่ยหรือว่า healthy สุขภาพเนี่ยถ้าระดับแบรนด์ในประเทศไทยเนี่ยระดับแนวหน้า เราเชื่อว่าเดอะนาเป็นชื่อที่มีติดอยู่ในนั้น สิ่งหนึ่งที่เกดอยากจะผลักดันก็คือ อยากจะผลักดันเดอะนาออกไปสู่ตลาดต่างประเทศมากยิ่งขึ้น ไปสู่ความเป็น global มากยิ่งขึ้น จากผลพวงที่เราได้รับ Silver Award มาที่ประเทศเบลเยียม รางวัลนี้ก็เป็นเครื่องการันตีว่ามีคนให้ความสนใจ และมี ผู้ที่สนใจอยากจะมาร่วมทำธุรกิจกับเดอะนามากขึ้น อันเนี้ยคือจุดหลักสำคัญที่เกดว่า เร็วๆเนี่ยเกดก็อยากจะพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจนะฮะให้ THE NA THAILAND นะฮะพาสินค้าของคนไทยฮะไปปักธงหลายๆที่ในโลกนี้นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้ฮะคงมีคนที่อยู่ในธุรกิจวิตามินอาหารเสริม Health and Beauty ในเมืองไทยฮะมอง ซี อี โอ คนนี้ฮะเป็นตัวอย่างและอยากจะเดินตามบ้าง ช่วยให้กำลังใจพวกเราหลายๆคนนะฮะที่พร้อมที่จะพาโอกาสธุรกิจตัวเองให้มายืนแถวหน้าเหมือนที่ THE NA THAILAND เป็นทุกวันนี้ครับ
หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่สำเร็จแล้วในโลกโซเชียล วิธีการเดียวที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายไปได้ ก็คือการที่เราแข่งขันตัวเองในวันนี้กับตัวเองในคนเมื่อวาน และกล้าทำในสิ่งที่เรากลัวได้วันละหนึ่งเรื่อง แค่นี้ละค่ะ อายุน้อยร้อยล้านคนถัดไป ก็จะเป็นคุณได้ค่ะ
จงฟังเสียงลูกค้าและแก้ให้ตรงถึงปัญหา เพราะธุรกิจใดที่สามารถแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ ย่อมเป็นที่ต้องการและพูดถึง พัฒนาสินค้าใหม่ๆ ให้ตอบโจทย์ จงอย่าหยุดอยู่กับที่ รักษามาตรฐาน และพัฒนามาตรฐานให้ทัดเทียมระดับโลก ค้นหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง การได้ทำตามใจมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ลองหาสิ่งที่คิดว่าตัวเองทำได้ดี พัฒนาศักยภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และมุ่งมั่นทำมันอย่างไม่ยอมแพ้ สักวันความสำเร็จจะเป็นของคุณเอง อายุน้อยร้อยล้าน The Special ปิยธิดา บำรุงรัก
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ